ทักทายคุณผู้ชมครับวันนี้ นี่พามาชมรถ ยกมันนะครับ C7 ติดเครื่องยกมัน ครับ ใส่6ล้อครับ ครับคนงานตัด นี่กำลังเริ่มครับ ผ้ากำลังน้อยครับผ้าไม่เยอะ ผ้าประมาณ10ผืนตอนนี้ ดักพี่โชล่ะ ดักพี่โชล่ะ ดักพี่ดักพี่
ปีเลย
ปีเลยปีเลย สองผืนครับ เครื่องยกมันครับติดตั้งใหม่ครับใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ เอาไปขายโรงแป้งครับ กระเด็นจูลคันนี้ กระเด็นจูลคันนี้ไปคนเคย กระเด็นจูลคันนี้ไปคนเคย ไปจูลทางกรอยคนเคยไอ้กำบังเต็น โอ้ยโซ่นี่ <laughs> กันนี้ไปคนเคยมาระวัง
กระเปลือกกระเปลือก
มัน89ครับ